อ่ะ นี่แหละครับคันนี้แหละครับ คันนี้ก็จะขายครับคันนี้ อีซูซุครับผม 2.5 ดีแม็กครับโกซีรีส์ครับคันนี้สีดำ รถบ้านแท้ๆครับ รถเยอะเกินครับคันนี้
อันนี้เป็นรถขนเงินครับรถขนเงิน
รถขนเงินรถของเลนเอาเงินอยู่หน้ารถ
รถ
เนี่ยคันนี้ก็ขายครับคันนี้
อันนี้เป็นอีซูโกซีรีส์
อ่ะเจ้าของอธิบายรถ
เขาเรียกรุ่นโกซีรีส์ภายในเป็นเบาะหนังแท้นะครับ
บอก
หนังแท้จากโรงงาน
เดี๋ยวให้พี่ดู หนังแท้จากโรงงานเลย
คือรถใช้จริงสภาพจริงต้องดูสภาพนะครับคือยังใช้งานอยู่วิ่งอยู่ประจำ
ยังใช้งานอยู่แล้วก็
วิ่งอยู่ประจำ
นะฮะ
ภายในเดิมๆนะครับ
เดิมๆนะครับ สวยงามก็เดี๋ยวให้ดูข้างในกันครับ นี่ฮะอีซูโกซีรีส์ 2.5 ครับ คันนี้สวยๆครับ มีหลังคา มีกระบะพร้อม ถ้าเอาไปถ้าท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าจะเอาไปใช้ ก็ไม่
แจ้งใช้แจ้งใส่หลังคา
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
แล้วก็รถพร้อมบรรทุกเพราะเราแจ้งใช้แหนบไปแล้ว
แจ้งยัง แจ้งหมดแล้วเนาะ
แจ้งหมดทุกอย่างคือขี่ไปเอาไปใช้งานได้เลยสภาพพร้อมโอนเหมือนกัน
แต่ถ้าวัยรุ่นไม่ชอบกระบะถอดออก
ใช่ แต่ว่าชอบมันประหยัดจริงๆแหละ
ใช่ไหม
เนี่ยแต่ว่าคือไปแบบ
อีซูประหยัด
คือ
นี่ครับไม่ล้างครับจะขายแต่ไม่ล้างครับ
เออไม่ต้องล้าง
นี่ฮะ ของแท้แน่นอนรถบ้านแท้ๆ
แต่ว่ารถเราจะมีตำหนินะครับ มีตำหนิตรงนี้คือชนมา คือ เจ้าของเขาเปลี่ยนฝากระโปรงให้แล้วก็เปลี่ยนหน้ากากให้
คือไม่ได้โดนข้างใน
ไม่ตรงนี้
โดนแต่ตรงนี้เราเป็นคู่ตรงๆเนาะ โดนตรงนี้ยุบเข้าไปแล้วก็กันแล้วก็กระจังหน้าครับเล็กน้อย
ฝากระโปรงให้
แล้วก็เปลี่ยนฝากระโปรงใหม่ครับ
เราก็ทำให้เราก็โอเค ก็เปลี่ยนกระจังแล้วก็
นี่ครับราคานี้ถ้าหลุดไปอยู่ที่เต็นท์ไม่ใช่ราคานี้นะครับพี่น้อง แล้วก็เรามาซื้อของซื้อรถบ้านอย่างนี้เรามั่นใจ เจ้าของใช้เอง
อันนี้ยอดจัดได้275,000
ยอดล้นใช่ไหม
ยอด ที่เราไปจัดใน
นั่นแหละยอดล้นเลย ล้นเลย ถ้าไปอยู่ในเต็นท์นะพี่ถ้าไปอยู่ในเต็นท์เขามาขาย270,000เขาก็เอา
บวกอีก5,000
โอ้ย 5,000โอ้โห
เนี่ยเป็น280,000
คันนี้ครับ คันนี้ ขายเท่าไหร่พี่อะ
ขาย250,000
ขาย250,000แต่ยอดจัดอยู่270,000
270,000
โอ้โหเนาะ
ถือบัตรประชาชนมา
ครับ
จัดเท่าไหร่ก็เอาไปที่เหลือมาผมเท่านั้น
ทั้งสดทั้งผ่อนเราไม่ซีเรียสเพราะคุณไม่มีเงินซื้อเงินสดคุณก็ไปผ่อนเอา
ใช่
เราขายได้เงินอยู่แล้วเพราะว่าทางธนาคารจ่ายเงินเราอยู่แล้ว
ใช่
นี่ฮะเอาง่ายๆคุยกันตรงๆ ทั้งสดทั้งผ่อนอ่ะดับเครื่องเลยพี่เครื่องยังนิ่มมากเลย เปลืองน้ำมันครับช่วงนี้น้ำมันแพง
กินเพื่อน
เราแค่เทสให้ชม โอ้ รถอย่างสวยเลยครับ แต่ว่าเจ้าของเนี่ยบ่เบิ่งเอารถเนาะ
โอ้ จะสิเบิ่ง เบิ่งบ่ได้
มันหลายเอาโพดเอาเหลือ
เบิ่งไม่ไหว เจ้าของดูไม่
เจ้าของดูไม่ไหวเลยต้องขายออกครับ เนี่ยให้ดูข้างนอกก็มีแค่เนี้ย ไม่ใช่ว่าทำเล่นนะครับ ไม่ได้ทำเล่นทำหัวนะครับ ข้างนอกก็มีครับ เอาไว้ใช้ครับนะฮะ วีโก้สองคัน คันนั้นยังไม่ขาย ถ้าขายเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู
สองคันนี้รอก่อนครับ
รอก่อนครับ ขายหลายโพด
งานมั่ง
เอาไว้ใช้
ขายไปสามคันแล้ว
นี่โรงงานครับผม นี่ฮะ โรงงานของท่าน
มีเห็น 5439 ไหมครับ
นี่เดี๋ยวก็จะรีวิวคันนั้นต่อ เดี๋ยวคันนี้จบก่อน นี่ฮะ อีซูซุกรากอะไรนะ
โกซีรีส์
โกซีรีส์ครับ สีดำ ถ้าเพื่อนๆ FC ท่านใดที่เข้ามาเจอ อยากได้รถประมาณนี้ รถหล่อ รถยังหล่อครับผม คันนี้ ถือว่ารถใช้งานครอบครัวสบายๆ เลย
ขนเงินขนทอง
ขนเงินทอง
เครื่องปกติ
เครื่องดี
ปกติ เครื่องดี
แต่ถ้าไม่ใช่ คือถ้าวัยรุ่นเนี่ย หรือว่าใครไม่อยาก ใครเขาไม่ได้ทำเหมือนเรา เขาเอาไปใช้ส่วนตัวเขาเนี่ย ถอดหลังคาลง ไม่เอาเราถอดให้
ใช่
ไม่เอาเราถอดให้ แต่ถ้าเอาเราให้หมด
เราเอาให้หมด
เออ ไม่มีปัญหาครับ ถ้าเอาเราให้หมด ถ้าไม่เอาเราอาสาที่จะถอดให้ฟรี
ใช่
แล้วก็คันนี้
พร้อมล้างให้ด้วยนะ
เออ โอ้โห
พร้อมขัดสีให้ด้วยแล้วกัน
สุดยอด ขัดสีให้เนาะ
ขัดสีให้
หรือว่าไปขายเดิมๆ ไปเลย ขัดสีก่อนบ่
เดี๋ยวครับ ขัดสีให้ ขัดสีให้
ขัดสีให้ดีกว่า เดี๋ยวขัดสีให้ครับเนี่ย ไม่กี่บาทหรอก
เออ ร้อย
เจ้าของว่าจะขัดสีให้ 2,000 กว่าบาท ยอมช่วยกันไปเนาะ เอากลับบ้านจะได้ไม่เสียโอกาส ไม่น่าเกลียดเนาะ ขับไปถึงบ้านนี่ ชาวบ้านจะบอก โอ้โห ได้รถมาจากไหนสวยแท้เนาะ คันนี้อีซูซุโกซีรีส์
เรามั่นใจตรงที่ว่าคือถ้าคนซื้อไปใช้เนี่ยไม่ต้องกังวลว่าคุณจะไปซ่อมอะไรหรือเปล่า แต่ถ้าอยู่นี่ปุ๊บเขาบอกว่าเอาไปใช้เลย
อยู่เนี่ย
ไม่ต้องไป
อ่ะ ดังๆ วางดังเลย
ทำอย่างอื่นนะครับ ถ้าซื้อที่นี่คือคุณซื้อไปใช้ถือว่าคุ้มนะฮะ แต่ถ้าไปซื้อที่อื่นผมก็ไม่รู้ว่าคุณจะไปซ่อมอะไรตรงไหน
ไม่ใช่เจ้าของเต็นท์นะ คนนี้เป็นเจ้าของ
ไม่ใช่เต็นท์ นี่คือเจ้าของรถ คือผมใช้ถึงระยะเราก็เปลี่ยนถ่าย
ครับ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้ายคือถึงระยะเรา
ครับ
เพราะรถเราใช้งานจริงแต่ถ้าเกิดมันแป๊กมาเราก็ไม่คุ้ม
ครับ ครับผม
อันนี้คือเปลี่ยนเป็นอะไร
เราไม่ได้มาบิ้วขาย เราไม่ได้มาทำขาย เราไม่ใช่เต็นท์
ไม่ได้เจตนาเพื่อที่จะทำรถขาย
อ๋อ เรา
อันนี้คือเขาขายออก
ขายออก
เพื่อที่จะเปลี่ยนระบบในการทำงาน
เราเยอะ รถเราเยอะ เยอะเกิน
อันนี้ก็ขายไปสามคันแล้ว
เยอะเกิน
ครับ อันนี้ก็คงขายออกไปอีก
นี่ครับ ผมว่าถ้าใครเข้ามาชมคลิปพวกเราได้เจอรถดีๆ รถสวยๆ ผมว่าถูกใจแน่นอน ท่านใดที่หารถที่เดินหาในตรงในเต็นท์ครับเนาะ แต่ถ้าไม่ถูกใจ นี่ฮะ มาหาของเรา รถบ้านแท้ๆ เนาะ ไม่ได้บิ้วให้ใหม่ครับ ตรงนี้อุปกรณ์ส่วนควบทั้งหมดอยู่ที่เดิม แต่ว่าขัดสีให้แค่นั้นนะครับ ให้มันเงาวับไปเลยครับ กลับบ้านได้เงาวับเลยเนาะ ถูกใจท่านแน่นอน
ล้างให้
ล้างอยู่แล้วพี่ บ่ล้างมันน่าเกลียด ล้างให้ท่านเนาะล้างให้ขัดสีให้
ขัดสีให้
โอ้ยสวยแน่นอนคันนี้ครับ250,000เอง
250,000
ขายถือคักแท้คุ้มไหม
ถ้าดูก็27 28ที่เขาขาย
ใช่ถ้าหลุดไปอยู่ที่เต็นท์พี่เนาะ27 28ครับแล้วก็คันนี้จัดล้นๆถ้าท่านใดที่อยากซื้อขายผ่านทางไฟแนนซ์
ใช่
ก็
มีเราก็มีบริการให้
มีบริการเรามีจะรู้จักเจ้าหน้าที่อยู่เนาะ
รู้จัก
ให้เจ้าหน้าที่มาจัดให้ได้
จัดให้ได้เลย
จะได้270,000ครับพี่น้อง275,000
275,000
คุณไม่ต้องเสียเงินสักบาท
ไม่ต้องเสียเงินสักบาท
ได้รถไปใช้เลย
ใช้รถไปใช้เลย
โอ้โหฮะ
จัดเต็มก็ได้
ไม่มีใครเขาทำคลิปผีบ่าอย่างสีดอกมีแต่มูเฮาแต่เนาะ
จัดเต็มก็ได้เอาเงิน20,000ไป
ไปใช้อีกทำทุนต่อครับโอ้โหเนาะ
น่าจะส่งอยู่ประมาณเดือนละ5,000กว่าบาทนะ
โดยเฉลี่ยใช่ไหมพี่
โดยเฉลี่ย4,000 5,000 บาท
คันนี้จัดท่วมเลยครับขาย250,000จัดได้275,000เนาะมีเงินเหลือ
มีเงินเหลือ
โอ้โหคันนี้ครับสวยๆเราก็เสียดายครับผมเป็นน้องชายของพี่ครับที่เขาขายแต่ผมก็เสียดายแต่เราไม่รู้ซื้อไปทำไมที่บ้านก็เยอะแยะเหมือนกัน <laughs> ประกาศขายไปเยอะแยะเหมือนกันคันนี้ครับถ้าชอบถ้าสนใจคอมเมนต์มาเดี๋ยวจะให้เบอร์เจ้าของไว้เลยมาดูได้เลยเนาะมาชมมาดูเพื่อถูกถ้าถูกใจก็เอาไปถ้ามีไฟแนนซ์มาก็เอาไฟแนนซ์มาได้เลยเนาะ
คือถ้ากลัวว่าเราติดกับไฟแนนซ์โน่นนี่นั่นก็หาไฟแนนซ์มาเอง
แต่เรามีให้ถ้าคุณไม่เข้าใจคุณไม่มีประสบการณ์เรื่องนี้เรามีให้เพราะเราอยู่ในวงการนี้เนาะ
เราก็ดูแล
ดูแลให้ได้ครับนี่ฮะครับเจ้าของอยากขายเพราะว่าเยอะเกินเนาะ
คือถ้าไปจัดผ่านหัวเต็นท์เขาบอกว่าก็มีค่าเต็นท์เขา5,000
มี
เราหลุดไปแล้วเนาะขออภัยเนาะ
มาเป็นหยังมาเป็นหยังมาเป็นหยังแต่ว่าไม่เป็นไรเราก็บ้านๆแล้วคลิปผมเนาะเป็นอยู่ช่อง YouTube ที่นำเสนอเรื่องจริงนำเสนอความจริงนำเสนอเรื่องของรถบ้านจริงๆเนาะสวยครับคันนี้น่าใช้มากพี่
น่าใช้ก็คือว่าประหยัดนะ
ครับดี
เป็นรถนั่นมาวิ่งขอนแก่นวิ่งชุมแพอุดร
วิ่งสบาย
สบายคือว่าประหยัด
ซื้อใช้เอง
ตามตระกูลของเขานั่นแหละคือว่าเขาเรียกว่าเป็นรถที่ประหยัด
แล้วก็สภาพเรือยังไม่อายเลยนะไม่น่ายังไม่อายเนาะยังอยู่ทรวดทรงองค์เอวยังสวยงาม ไม่ตกรุ่นเนาะ
ไม่
ยังไม่ตกรุ่นทรวดทรงองค์เอวยังสวยงามครับไปไหนก็ไม่อายใครถอดหลังคาออกมาเนี่ยป๊าดหล่อสุดๆครับคันนี้เอาไปใช้ไม่อายใครแน่รถราคานี้ครับเนาะแล้วก็ที่น่าสนใจมากคือยอดจัดท่วมนี่แหละครับยอดจัดเกินราคาขายที่จริงเจ้าของน่าจะตั้งอยู่275ครับเพราะว่าไปจัดไม่ต้องเสียเงินสักบาทแต่ทีนี้เจ้าของเนี่ยก็ใจเหลือหลายนะบ่ได้ตามเตรียมกันไว้ครับผมว่าไปแล้วก็ขายปันนั้นเลยครับ250,000ก็ขายครับขายจริงๆครับไม่ใช่รถเสียรถไม่ดีครับรถดีแต่ว่ามันเหลือใช้ครับนี่ฮะพูดคำนี้ออกไปแล้วมันเหลือใช้มันหลายเอาโพด
ทุกวันนี้เราเหลือใช้
เหลือใช้ว่าพนักงานเราก็เราไม่ได้มีพนักงานเยอะแยะมาเราเซฟขึ้นมาครับแล้วก็จะปล่อยคันนี้ออกรถบ้านแท้ๆครับ กับห้างหุ้นส่วนจำกัดครับ โอ้ เรามีหลายหลายห้างเนาะ อันนี้เรานำเสนอว่าห้างหุ้นส่วนจำกัด ช.การเกษตรครับ คันนี้รถสวยๆ รถหล่อๆ แค่ไม่ได้ล้างครับ ถ้าล้างมานี่กริบเลยครับผม ยังใช้ได้อีกหลายปี ผมเคยเห็นในเต็นท์พี่ รถเขาเนาะ ขาย 270,000 260,000 แต่ว่ามันสภาพไม่ได้เป็นอย่างนี้เนาะ รถเหมือนกัน สภาพอาจจะต่างกันนะ อันนี้พูดตรงๆครับ รถเหมือนกัน สภาพอาจจะต่างกันเนาะ ทำขาย แต่เราไม่ได้ทำขายครับ ขี้เหร่มากเลย แต่ผมมองเนี่ยไม่ได้ล้างไม่ได้เลยครับ ใช้อย่างเดียว ใช้แล้วจอดทิ้งไว้เลยเนาะ
เวลาจะล้าง
ไม่มีเวลาล้างครับ อ่ะ พี่ยืนตรงนี้หน่อยนึงอ่ะ จะได้เห็นภาพนี่ฮะ ให้ดูหน้าเจ้าของคนขาย ขายถูกๆ ขายจริงๆ เนาะ ขายจริงพี่เนาะ
ขายจริง
ขายจริงเด้อ เออ ด้วย ไม่ใช่ผมทำคลิปไปพี่ไม่ขายตายหาผมเลย
ขายจริง
ขายจริง ๆ ครับผม คันนี้ขายจริงครับ 250,000 บาท
ใช่ครับ
อ่ะ
ราคานี้ไม่ต้องต่อแล้ว
ราคานี้ไม่ต้องต่อพี่น้องเด้อ ไม่ต้องต่อครับพี่น้อง เจ้าของบอกว่า ขอราคานี้เลย
เออ ราคานี้
ถูกใจมาดูเลยพี่ ถูกใจมาชม และท่านใดที่จะจัดไฟแนนซ์ก็ไฟแนนซ์ท่วมแน่นอน มีเงินเหลือใช้อีก โอ้โห ไม่มีแล้วครับพี่น้องเอ้ยเนาะ นำเสนอขนาดนี้เลยครับ อ่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ให้กำลังใจพวกเรากับช่อง YouTube
ครับ
เสี่ยสุรัตน์ คุณบุรีรัมย์ แล้วก็แฟนเพจเสี่ยสุรัตน์ คุณบุรีรัมย์ครับ นี่ฮะ วันนี้ให้กำลังใจพี่ทองพูนครับ
ครับ
นำเสนอขายรถพวกเรา สวัสดีครับ